เนี่ยเราได้เกิดนอกตึกพวกมันก็ได้เกิดในตึก
ใช่ พี่แอร์อย่าเดินตรงไปทางนั้น
ซ้ายหรือขวา
อย่าอย่าไปไปไปทางบ้านเล็กไปทางเอ้ยไปทางพระแม่ไปทางพระแม่พี่แอร์พี่แอร์ต้องไปทางพระแม่
ได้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 
ผีจีนเดินเข้าตึก
กล่องมันอยู่ไหนนะลืม ไม่ค่อยแบบว่าได้เปิดกล่องเท่าไหร่
ผีจีนอยู่ในตึกนะ
อ๋อกล่องมันอยู่ตรงนี้ จริงๆอยู่ในตึก
ใช่
เมื่อกี้แบบมองไม่เห็นครับผมว่ากล่องอยู่ตรงนี้ เอาลูกลักบี้มากัน ใช้ลูกลักบี้กับปืนที่เปิดมันก็จะได้นะได้ยาก ลูกลักบี้ เอาได้นาฬิกาทรายมาโอ้ นาฬิกาต้นเรือนาฬิกาทรายเลย เอาแล้วราชาฝั่งนู้นโดนเกชาเราไล่ตบ
โดนเขา body block
โดนตบโดนตี นี่ผีจีนอาจจะปาล่มมาถูกที่เลยนะถ้าเราแบบเปิดกล่องอยู่ เอาปืนมา ทันไหมอาจจะปาล่มมาทัน มันจะปาล่มมาพอดีเป๊ะ เออได้เข็มฉีดยาครับผมลัคกี้กาย นะครับ ลัคกี้กายที่ ยังไงดี เป็นลัคกี้กายแต่เปิดได้ของไม่ตรงสักชิ้น เอาผมจะขึ้นตึกละ ผมจะขึ้นตึกก็ขึ้นไปทันเมื่อกี้ นกไม่แตก เออนกแตกไปแล้วบังให้หน่อยบังรูรูเนี้ย ได้ไหมได้ไหม ได้แล้วได้แล้วหนีมันหนีมันอย่าให้มันตีเดี๋ยวมันจะรวยกันไป ขอบคุณครับผมสิบดาวอาควาเซีย มันตีใส่จนล้มเลย
ใช่
ตอนนี้ยังจนอยู่เลย มีตังค์อยู่แค่พันเดียว
เหมือนกันเดี๋ยวส่งให้
บินตามบินตามบินดูดบินดูด ไปไหนสวิแอน ปลาล่ม ปลาล่มดักไปแล้ว เปียกๆไม่โดน ตีไม่ได้เสียแล้วด้วย ไปละขึ้นตึกละ เอาแล้วคิงฝั่งนู้นล้มแล้ว ผีจีจะต้องหาเราไม่เจอว่าเราเป็น <coughs> ลัคกี้ไก่ แต่ว่า
มันกำลังเดินขึ้นไปข้างบน
โอเค เกชาเรากำลังจับคิงฝั่งนู้น ทันไหม เอาแล้วผีจีนตามผมมาแล้ว ไปแล้วครับไหลยาว โดนนั่งไปแล้ว ผีจีนเจ้าจับข้าไม่ได้หรอกข้าวนอยู่บนตึกทั้งวัน โดนสตันใหญ่ไม่ได้เสีย ล้มกันหมดเลยเพื่อนเรา
โมโหไล่ตีทุกคนละยืนเฝ้าเขาเลยอ่ะ
คิงมันล้มแล้วคิงมันล้มแล้ว จับมันจับมัน อย่าให้มันหิวเฮ้ยมันหิวโอ้มันเดินมาพอดีเป๊ะเลย โอ้ล่ากผีจีนมาที่คิงพอดีคือแบบว่าหิวยาวๆเลย กำลังวนอยู่บนตึกเรื่อยๆนะ ผีจีนจะไม่ได้ตีคิงไม่ได้ทีเดียวตอนนี้ ส่วนเกชาเรากำลังไล่จับเพชรเซีย ปีนไป ปีนตามมาด้วย กำลังวนขึ้นตึก เพชรเซียฝั่งมันต้องตายเอาแล้ว ไม่ได้หรอก ปีนไป ผีจีนปลาล่มเลย
เลยไปไกลเลย
เลยไปนู่นเลย มีนกมาด้วย พลาด พลาดเลยให้มันตีเบิ้ล หนักชัวร์ จากประสบการณ์
มันจะเอา ไปละไปละไปละ
มันทำอะไรของมันวะ แพทริเซียลบแล้ว ตื้อตื้อตื้ออย่าฮิวอีกนะ ฮิวทีนานเลย ไม่ได้ไม่ได้อยากเปิดกล่องอะอยากเปิดกล่องแต่เปิดไม่ได้
และเฟซเพิ่งแจ้งน้องใหม่ เสียใจ
เปิดแป๊บ เพชรเพิ่งแจ้งน้องเสียใจน้องเซมร้อยดาวขอบคุณนะครับ เอฟ สอง อ่ะได้ชิงชิงมาหนึ่งแทนเข็มแล้วกัน แงกแงกทำไมผมเปิดไอ้ที่ไม่เคยตรงเลยวะ แบบว่าเปิดปืนได้เข็ม เปิดลักบี้ได้นาฬิกา อ๋อ หายอ๋อเสียของเลย โดนเปียเปีย ฝั่งนู้นล้มแล้ว มาได้หรอก พุ่งไปเลย แพทริเซียช่วยด้วย
มันดักหน้า
เกมมันดักหน้าไม่เป็นไรขึ้นมาข้างบนละ
มันโมโหอ่ะตีกำแพง
เกี่ยวกาด
ตีทุกคน พี่หนีไป
ได้เลย โดนยิงอยู่เต็มแล้วครับ
มันวาร์ปล่นไป
เรียบร้อย เย้